โอเคห้าสี่สามพี่เจมส์อ่าวันนี้เป็นยังไงครับสำหรับ
ครับ
Nestle Pure Life วันนี้
ครับผมก็เป็น Nestle Pure Life นะครับ ก็เรียกว่าเป็น Summer Campaign ที่ Fresh No Limit ที่แบบตั้งใจจะสาดความสดชื่นให้ให้กับแฟนๆของ
จ้ะ
Nestle Pure Life เลย แล้วก็เรามากับเอ่อฉลากใหม่ของเราด้วยนะครับ
อ่า
คือในฉลากใหม่ก็จะเป็นโลโก้ Nestle Pure Life แบบใหม่ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือเราก็จะเห็นว่าเอ่อมีรูปของน้องๆบัสทุกคนเลย แล้วก็มีรูปของผมอยู่อยู่ในฉลากด้วยเรียกว่าเอ่อถ้าเกิดใครเจออะไรก็ก็ฝากหยิบมาถ่ายรูปมาแท็กกันได้ถ้าเกิดว่าใครเจอหน้าผม
อ่า ครับ จ้ะ อ่าตอนนี้ก็คือเราคนเก็บไว้ที่บ้านหลายพันแล้ว
ใช่เขาเรียกว่าเก็บเป็นเซตเลยพยายามมาตามหาให้ครบมันมีทั้งหมดอ่าสิบสามคนเลยก็ก็ก็หลายคนก็เริ่มเก็บสะสมให้ครบกับทุกคนเลย
อ่า จ้าอ่าทำงานกับบัสเป็นยังไงบ้างครับบัสทำเก่งเนาะเออเป็นไงบ้าง
ใช่ ก็มาทำงานกับบัสนี่ก็สนุกมากเลยนะครับ
ครับ
คือบรรยากาศตอนที่แบบได้มีโอกาสไปทำงานด้วยกัน แล้วก็เห็นว่าน้องๆเขาแบบ energy เยอะมาก คือไม่มีอ่อมเลย แล้วก็แบบพลังเต็มมากๆ แล้วก็เรียกว่าแจกความสดใสจริงๆครับ
อ่าแต่น้องๆเขาก็ประทับใจเรารอเซอร์ไพรส์อะไรนะเราแซวเออ
โดนแซวเลยโดนพี่ใหญ่โดนแซว สิบสองรุมหนึ่ง
โดนแซว โดนแซวมันคือคือมันเป็นเรื่องในเอ่อในหนึ่งใน
เออ
ที วี ซี อันหนึ่งที่แบบว่าเป็นเป็นตัวรอเซอร์ไพรส์ก็ผมก็ไปพากย์เสียงตอนตอนที่ถ่ายแล้วก็ไปพากย์เสียงว่าแบบ
ครับ ครับ เออ
รอเจอเซอร์ไพรส์เลยอะไรเงี้ย
เออ
แต่เขาบอกว่าตอนรวมสิบสาม
แล้วน้องก็ไปแซว
ตอนรวมสิบสามคนเราก็เนียนกันเลยนะเราเป็นพี่ใหญ่หัวหน้าแก๊งได้เลยนะ
เออ
อ๋อเป็นพี่ใหญ่ได้เลยเหรอครับ
ได้ครับ
โอ้ย
<laughs> บัสเอ็กเจมจิ
ครับผม
<laughs> เอาฝากฝากหน่อยสำหรับ Nestle Pure Life ครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Nestle Pure Life นะครับเป็นอ่า Summer Campaign Fresh No Limit นะครับที่ที่อยากให้ทุกคนได้มาเก็บสะสม
จ้า
แล้วก็มาแจกความสดชื่นใน Summer นี้หน้าร้อนนี้ของเรานะครับผมแล้วก็อ่าที่นี่ด้วยที่นี่น่าจะอ่าที่เรามีกิจกรรมมีลานเนี่ยครับที่ลานพาร์คพารากอนก็จะมีถึงวันที่
อ่า
สิบเจ็ด มีนาคมยังไงก็ก็ฝากมาถ้าเกิดใครแวะเวียนมามาก็ได้กิจกรรมได้มีกิจกรรมเต็มไปหมดเลยที่นี่นะครับ
ครับผมอ่าช่วงนี้พี่เจมส์เจอกันบ่อย
ครับ
กับงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงคิวทองเหรอโลกช่วงอะไรลูกนี้
งานลุมมากเลยว่าแบบ ไม่มีเวลาพักเลย
<laughs>
<laughs> หรือมันมาจังหวะนี้พอดี
มันอาอาจจะมาจังหวะนี้พอดีครับ
อ่า
ไม่เออใช่ครับ
<laughs> รู้สึกรู้สึกยังรู้สึกว่าแบบว่ามัน
ผมรู้สึกตอนที่พี่ถามเมื่อกี้นี่แหละครับ
เออว่าคิวมันนาวคิวแน่น
เออใช่ครับ
เออ
รู้สึกว่าเดือนนี้น่าจะมีอีกหมายถึงว่ามียังยังยัง
แสดงว่าก็ยังมีอีกต่อเนื่อง
ใช่ใช่ครับใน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 เดือนนี้ในเดือน
แสดงว่าเป็นช่วงเบรกงานใหญ่ๆอะไรไหมถึงได้แบบมารับอีเวนต์เลย
เอ่อจริงๆก็ใช่ด้วยครับส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่อน่าจะแบบ มันน่าจะเป็นสล็อตที่ที่พอดิบพอดีอาจจะแบบด้วยด้วยแคมเปญของโดยรวมด้วยแล้วก็
จ้ะ อ่า
อ่าด้วยที่ว่าเดี๋ยวผมกำลังจะ fitting ละครเดือนหน้าแล้วก็เริ่มถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับคือคิวก็เลยน่าจะลงในในแบบในช่วงนี้อะไร
อ่า อ่า อ่า
หรือว่าเป็นเพราะว่าเก็บเงินสร้างบ้านคะ
เออหลายคนแซวว่าแบบช่วงนี้ใช้
แต่ว่าเออ
อ๋อ
รีบใช้เงินอะไรหรือเปล่าอะไร
รีบบริหารเงินเพราะต้องใช้เงิน
อ๋อคือหาตังค์ไม่ทัน แล้วก็รีบสร้างบ้านอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
<chuckles> สร้างบ้านตอนนี้อยู่ท้ายๆแล้วครับ
อ่า
ก็เอ่ออาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วนแต่ไม่ได้
เออเออ เหลืออะไรเหลืออะไรบ้างเหลือเหลือส่วนไหน
ตอนนี้ไปถึง ไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือเก็บนิดหน่อยแล้วครับ
ตกแต่ง อ่า
ก็เรียกเรียกว่าไม่ไม่ไม่ยาวมาก
ถูกใจไหมพี่เจมส์สำหรับบ้านหลังนี้ของเรา
ไม่รู้เลยครับคือตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่ายังไม่ได้เข้าอยู่แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเข้าอยู่ก็อาจจะมารีวิวให้ฟังอีกรอบว่าว่าถูกใจไม่ถูกใจ
อ่า
แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าโดยโดยโดยรวมแล้วก็ก็โอเค
เออหลายคนก็แซวว่าเอ๊ะจะเป็นเรือนหอของเจมส์หรือเปล่า
อ๋อจะจะเรียกว่าเป็นเรือนหอ
หรือเปล่านะ
คือตอนตอนที่สร้างอ่ะคือไม่คือไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรือนหอไม่ได้เป็นอะไรเลย
แล้วตอนนี้
แต่ตอนนี้คิดหรือยัง
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกันครับ
อ๋อนึกว่ามีแต่อะไรอย่างนี้
แต่ว่า อ๋อยังคือคือยังไม่ได้มีแต่ครับ
ยังไม่ได้มีจัดสรรแบ่งห้องแบ่งอะไรวางแผนอะไรอย่างนี้นะ
เออ
ยังยังไม่ได้มีจัดสรรแบบห้องแบบอะไรขนาดนั้นคือ
อ่า
สร้างด้วยความที่มันสร้างมามานานพอสมควร
อ่าห้องลูกอะไรยังไม่มีแบบอนาคตอะไรอะไรอย่างงี้
แต่ว่าตอนตอนที่ทำบ้านก็มีคิดเผื่อๆไว้
อ่า
แต่ว่ามันยังมันมันยังไม่ได้แบบออกมาเป็นรูปเป็นร่างขนาดนั้น
ขนาดนาน
สร้างไว้แถวไหน
อยู่
หรือว่า
อยู่กรุงเทพครับอยู่กรุงเทพ
อ่าแล้ว
มีแบบว่าให้เขามาช่วยออกออกแบบ
เออคุณคุณคุณโฟคุณโฟมแบบว่ามีแอบไอเดียอะไรบ้างไหม
มีครับมีครับ
เออ
ก็คือก็ไปปรึกษาเขาว่าแบบเออจะแบบออกแบบยังไงดีนู่นนี่นั่นอะไรดี
จ้ะ เออเขาบอกว่าคนที่เป็นอ่าแฟนกันเนี่ยบางทีคุยกันเรื่องบ้านมันจะมีแบบ
ความเออ
เออ
ตีกัน
ความความชอบไม่บางทีแบบว่า
ขัดขัดขัดเออขัดกันหรืออะไรอย่างเงี้ยของเราเป็นแนวไหนลูก
ก็เป็นเหมือนชาวบ้านเขาเลย
<laughs>
ฟังไหมคะเวลาเขาแนะนำมาว่านี่ดีกว่าอะไรเงี้ย
ความคิดใครเป็นใหญ่อ่ะ
ก็ แชร์แชร์กันครับ
อ๋อ
แชร์แชร์กันแชร์กัน
อ่า
ต้องมีส่วนร่วมแล้วล่ะในบ้านหลังเนี้ย
คือคือเขาคือเขาก็มาแบบมาช่วยออกแบบว่าเป็นเป็นยังไง
จ้ะ อ่า
แต่ก็แต่ก็เป็นลักษณะเหมือนชาวบ้านทั่วไป ก็คือตีกันอยู่แล้วครับ คือถ้าเกิดใครไม่ตีกันนี่ก็
แปลก
ลองโพสต์ดู
ๆ
ผมว่าคนน่าจะแบบลองไปถามว่าทำยังไงครับเออน่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่า
ทำยังไง <laughs> เออ แล้วมันจะสงบลงไงลูกพี่เจมส์ยอมหรือพี่โฟมยอมหรือว่ายังไง
มันผมว่าผมว่าเราก็เหมือนเหมือนว่าเออเราก็ ต้องนั่งคุยกันแหละครับถามว่าคือความต้องการเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบถ้าเกิดว่าอยากได้อันนี้อยากได้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันคือมันต้องอยู่ที่ว่าเออเรา
อ่า
ก็ก็ก็แล้วก็ก็แล้วแต่คนชอบ
อ่ามีโอกาสจะ home tour ไหมฮะเผื่อบ้านเสร็จแล้ว
มีมีครับมีครับมีครับมีโอกาส
เออ อ๋อ
ก็อย่างอย่างเหมือนกับแบบอ่าช่องของเราอะนะ
ครับ
แบบยูทูบเป็นไลฟ์สไตล์เราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชอบ
หลายคนก็ไปจับตามองว่าเดี๋ยวนี้โฟมเป็น แบบอยากไปแวบ
อ๋อไปโอ้
มาบ่อยมาบ่อยมาบ่อยจะมีให้เห็นเต็มๆไหมอ่ะ
บ่อย
มีเห็นเต็มๆไหมเหรอครับก็
เออ
ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกแต่ว่าแต่ว่า
<laughs>
ทัวร์บ้านไงทัวร์บ้านใหม่
อ๋อเออ
ก่อนเออ
ทัวร์บ้านใหม่มันต้องเพื่อนท้องอะไรอย่างนี้
เออ
ฮะ
<laughs>
ครับผมก็คือจริงๆก็อยากมีแต่ว่ายังคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าจะเป็นอะไร
จริงๆเคยชวนเขามาทำบ้างไหมแบบว่าผมอยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ถามเขาแล้วแต่ว่าเขาก็บอกว่าคือเขาเป็นคนพูดไม่เก่ง
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็แบบก็ ก็ก็ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดพูดไม่เก่งก็ก็ดูว่างั้นสมมติถ้าเกิดว่าเป็น vlog ไปเที่ยวเป็นไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาลองดูก่อนแล้วลองดูว่าแบบชอบชอบไหมหมายถึงว่าคือชอบตัวเองไหมหรือว่าแบบแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแต่เราพูดเก่งเราอาจจะนำเขาได้ก่อน
ครับ
เราก็พูดคนเดียวไปเลย
เออหรือแม้เราพูดคนเดียวแล้วก็
โอ้ เชิด
ก็ให้
คน
อย่างเงี้ยเหรอ
เขาอยู่ในเฟรมด้วยไม่เป็นไร
เอออยู่อย่างเงี้ยแค่เนี้ยพี่ฟินแล้ว
เออมันก็ได้นะ
โอเคโอเค
เออ
ได้ครับ
<laughs> อ่า
ๆโอเคนะ
โอเคแล้วเหรอโอเคแล้วเหรอ
แล้วเหรอ
อ่าช่วงนี้เราช่วงนี้แบบว่าจะเปิดละครละครใหม่ใช่ไหม
ครับ ครับพี่
เป็นเรื่องอะไร บอกได้
บอกได้แล้วครับ
บอกได้แล้วว่ายังไงกับเบลล่าเออเบลล่าเบลล่าเบลล่าเออตื่นเต้นไหมกับละคร
ใช่ ใช่ครับ เอ่อก็ค่อนข้าง ค่อนข้างไปใน way ที่ว่า อยากเปิดกล้อง
อืม
เพื่อไปสนุกมากกว่า
อ่า
เอ่อยังไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรคือว่า อันดับแรกคือละครเป็นละคร comedy อย่างที่แบบแจ้งทุกคนฟัง
ครับ อ่า
พอเป็นละคร comedy เสร็จแล้วก็ได้ได้กลับมาเล่นกับเบล
อ่า ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะ มันดีนะสมมติถ้าเกิดเป็น
ครับ
comedy แล้วแบบได้มีโอกาสแบบต่อล้อต่อเถียงกันใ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 นวัยนี้กันแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ก็ก็น่าจะสนุก
อย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาพี่เบลเขาจะแบบเจ้าแม่ comedy เนาะเราจะมา
ครับ
way ดราม่าเยอะกว่าเดิมอย่างเงี้ยเจมต้องรับวิชาอะไรขึ้นมาเพื่อแบบ
จริงครับ
งัดกับเขาไหมแบบ comedy อะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะบอก
จริงๆก็เดี๋ยวต้องไปปรึกษา
อ่า
ท่านโยดา
<laughs>
ท่านอาจารย์ว่าแบบเฮ้ยเราจะเราจะไปเวไหนดี
ไปดีเลยนะ
แซวแซวแซว
ไปปรึกษาท่านโยดาพูดได้ต่อ
คุณเบลไงหมายถึงคุณเบล
อ๋อ
โอเค
หมายในที่หมายถึงแบบคุณเบล
ทำไมถึงเรียกเขาว่าโยดา
อ่า
อ่ะท่านอาจารย์ท่านอาจารย์
โอเคโอเค
อ๋อ
ท่านอาจารย์ว่าเอ๊ะเราสรุปว่าแบบอย่างนี้แบบจะโอเคไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ
อ่า
หลังๆเขาแบบคือเขาแบบว่าเชี่ยวเรื่อง comedy มา
เออ
นับถือท่านเป็นจานเบล
อาจารย์เบลเดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวลองเดี๋ยวพอได้ fitting กันน่าจะแบบสนุกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มมีเวิร์กช็อปกันแล้ว
อ่า อ่าแล้วพี่จะอ่านบทอ่านบทแล้วประมาณหนึ่งแล้วใช่ไหมลูก
เออมันมีความคืบหน้า
ใช่ใช่
อ่า
มันโอเคไหมพอ
ตอนนี้ก็ได้ได้มีโอกาสเอ่ออ่านบทเพื่อเพื่อเริ่มทำความเข้าใจก่อนที่จะไปเวิร์กช็อปกันเร็วๆนี้
อ่านหมดแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับก็เดี๋ยวพออ่านบทเสร็จแล้วก็เวิร์กช็อปกันก็เดี๋ยวน่าจะจะมีเรื่องราวที่แบบเราเล่าให้กับทุกคนฟัง
อ่า มีภาพอะไรออกมาให้ชมกันเนาะโอเคครับพี่เจมส์ขอบคุณจ้าเสิร์ฟเสิร์ฟโลก
ใช่ครับผม ขอบคุณครับ
เกิดกันหล่อๆ